สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ จากบริเวณหน้าวัดจันทร์ขับรถข้ามถนนเส้นหลัก เข้าไปในซอยข้างธนาคารธกสนะครับ เราไปดูปลาที่วัดป่าน้ำออกรูกันครับ ถนนในหมู่บ้านก็จะเป็นถนนที่ลาดด้วยซีเมนต์นะครับ ถนนอาจจะมีหลายแยกสักหน่อยนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็จอดถามชาวบ้านได้เลยครับ ถึงตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ ไปตามถนนลูกรังนะฮะ ช่วงนี้เป็นลูกรังไปอีกประมาณ สาม กิโล รวมเบ็ดเสร็จจากหน้าวัดจันทร์ก็สี่ประมาณ สี่ กิโลนะครับ วิ่งมาบนถนนลูกรังสักครู่หนึ่งก็จะมีรีสอร์ทอยู่ทางขวามือนะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้จะเงียบๆไปนะครับ สองข้างทางที่เราวิ่งผ่านไปก็จะเป็นป่าสน แล้วก็มีไม้ผลัดใบอีกหลายชนิดนะครับ ซึ่งหน้าแล้งนี่ใบก็จะร่วงหล่นทำให้เกิดไฟป่าได้ง่ายนะครับ ร่องรอยดำๆนี่ก็คือปีนี้ได้เกิดไฟป่าขึ้นแล้วครับ ยิ่งเข้าไปลึกถนนก็จะขรุขระมากขึ้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอารถตู้หรือรถเก๋งเข้ามาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ควรใช้รถปิกอัพหรือมอเตอร์ไซค์จะเหมาะกว่านะครับ มีบ้านสองหลังอยู่ทางขวามือและซ้ายมือนะครับ ถนนช่วงต่อไปก็จะชันสักหน่อยนะครับ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ผิวการจราจรก็ขรุขระด้วย พอสิ้นสุดทางชันก็ถึงอ่างห้วยบ้านร้างน้ำออกรู แล้วก็มีวัดป่าตั้งอยู่ที่นี่ด้วยครับ อันนี้ก็เป็นป้ายกฎระเบียบข้อห้ามของที่นี่นะครับ ที่เรามองเห็นคล้ายๆบ้านนี่ก็คือกุฏิพระนะครับ ซึ่งมีอยู่สองหลังด้วยกัน ช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาดรุนแรงครับ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เราก็เลยยังไม่ได้ไปคุยกับพระครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับปลากันดีกว่าครับ ความอยู่นี่ก็เป็นบาทพระนะครับ ถนนที่เรามาก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้ฮะ บริเวณสันเขื่อนครับ เราไปให้อาหารปลากันครับ ปลาที่นี่ก็จะกินผักนะครับ ห้ามนำอาหารเม็ดมาให้ปลาที่นี่โดยเด็ดขาดนะครับ เป็นกฎข้อหนึ่งของทางวัดครับ ปลาที่สระแห่งนี้ส่วนมากก็จะเป็นปลาพลวง หรือทางเหนือเรียกว่าปลามงนั่นนะครับ และก็มีปลาชนิดอื่นอยู่บ้างอีกเล็กน้อยครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ